สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
โชคดีทุกคนให้สวยมากได้อวันนี้เด้อ
ค่ะ มาตามแนวทาง
ขาดมาหลายคนได้นี่
ค่ะ
ช่วยหนาช่วยหลังอยู่
มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่1เมษายน2568คลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชมมาตามคุณพ่อคุณพ่อว่าฝันดีแล้วว่าสั่น ฝันได้จักมื้อ
คืน ฟันคืนว่าน
ขึ้นบ้านนี่
มานี่ก็บอกฝันมาเห็นฝันเลย
อืม
มาฝันเมื่อนั้นยางไปยางไปน้ำปลาน่ะ ไปมันดงน้ำปลาดงบางอย่าง
ค่ะ
คงไม่มีตัวใหญ่ๆ พอผีเขา กินเลี้ยงกัน
อืม
กินเลี้ยงกันเป็นปุ่มเป็นนางเป็นแถวอยู่
อืม
มาเขามาเนี่ยนี่เขาว่าก็เป็นนางของเขา
ค่ะ
กิน เนื้องัวนำกันเด้อมันว่า
อืม
ขางัวได้ซื้องัวมาได้มันว่า
โอ้
ซื้องัวมาล้านมันไหนซื้องัวมาล้านมันไหนก็เลยถามเพิ่น
ค่ะ
ก็ซื้องัวมานี่งัวนี่1,200ได้งัวนี่คนละมาขายกินเลี้ยงกันนี่5 คน
1,200
1,200 5 คน2 6 คนก็เฮานี่ละ บ้านนี้กินกันหันนั่งกินในป่าได้วันนี้อยู่ในบ้านในเมืองได้ ในดงในป่ากงใหม่จักเครือจักอะไรอย่างนะมันมีวงหมองเดียวเป็นแป้นหัน
อืม
พากันนั่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม เขามีแต่ปลาโตอย่างเดียวหมด ผู้ชายม่วน
อืม
บานกินแล้วเปิบบานมาที่ลูกไปว่าเห็นพ่อคน
อืม
คนจะไปใช้เวิร์ดโห
แต่ว่าแนวกินยังคือเก่า
กินหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าคนบ่เห็น
อืม
แต่ว่าคนบ่เห็นพ่อคน บ้านนี้เป็นเฮาย่างออกไปบ้านเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาก็ย่างหนีไปเนาะ มีวันหนึ่งย่างกดเราไปอีกย่างไปทางละเฮาย่างทางผู้เดียวเฮา บ้านก็ไปอีก200อีก200นั่นเนาะ มันยังมาย้ำอีกเลย อีก 200เด้อมันว่า
อืม อืม
200ย่างดูแต่ได้200มันว่า บัดย่างหาเอากันออกจากแขนไปหน่อยเดียวบ่เห็นจ่อย
อืม
หายไปเลยอ้าว หมอนี่เป็นไงเนาะหมอนี่ว่า
อืม
คือผู้เดียวนะ
ค่ะ
หมอนี่เป็นบ้าว่า กันเดี๋ยวนี้บ่เห็นพอคนวันนี้ไปหมด
ค่ะ
มันหายตัวไปเลยนะ
อืม
ของพากันนั่งแนวเฮายางไปเนาะเฮาไปผู้เดียวเฮา ยางไปเรื่อยๆนะยางไปน้ำดงน้ำปลาไปนะมีทางไหน ทางก็ทางแดงนี่แหละทางอลอดอะไรทางพ่อทำล้มคนไปนะ
อืม
เฮาก็คันนั่งจุ่มมันเวิ้งเวิ้งเดียวนะทำนี่ละเวิ้งทำแขนว่ะ แล้วห่มใหม่ห่มใหม่นั่นนี่ละนี่เป็นเวิ้งอยู่
อืม
พอก็นั่งกันสี่มุมสี่แก่สี่คนเนาะ มันก็ย่างไปส่องมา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 คนละมันกินข้าวงัวเลี้ยงมันเนาะ
อืม
ข้าวงัวเลี้ยงเขาก็ย่างไปกินกันอิ่ม
พ่อก็กินแม่นบ่ในฝัน
กินกันอิ่มน้ำกันไว้คนบ้าน
โอ้
อิ่มลุกเฮาลุกเฮาสิไปปึ๊บ นี่หาหมอน่ะเห็นบ่คนบ้าน มันไปก็
อิ่มแล้วสิลูกแล้วแนมหาบ่มีคนเลย
มันไปใส่เบิดหมดเฮาว่านะ
โอ้
งัวนี่1,200ได้งัวนี่มันล่ะซื้อมาขายให้กินนี่มันล่ะซื้อเลี้ยงมันล่ะ
อืม โอ้
มันไม่เห็นพ่อคนแค่ไปใส่เบิดบาด
อืม
ว่าอยู่ผู้เดียวอยู่แม่มันเด้อนะว่านะ เฮาเลยย่างไปแล้วบาดเฮาย่างออกไปบ่เห็นไผได้ มันนึงพยางไม่แห้งคางมันมันมาลงคนอยู่
อืม
อีก200อีก200นั่นล่ะ
อีก200
อีก200เด้อมันล่ะ
โอ้หมายถึงหยังเนาะอีก200เนาะ
มันมาบอกเลขตัวก็เลข200ตัวเนาะ
อืม
เลข20โอ้200
อืม
มันก็เลยห่วย เลขยังเงินเนี่ยดูเด่นแท้ว่าอีก200นั่นล่ะบัดย่างออกจากขาไปบ่เห็นจ่อยไปใส่อีก
หายจ่อยอืม
ไปใส่แล้วบัดบ่เห็นจ่อยบัดมันย่างไปเลยแล้วบัดเฮาหูเมื่อบาด
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะให้เลข3ตัวเขาให้1200น่ะนะ มันเลขเขาให้เลขที่โตตัวแดงนะเขาขางัวให้กิน งัว1,200
อืม
บาท มันใจแห้งมันได้มามันใจแห้งมันได้นำเขาไปอีก
อืม
ผู้เดียวน่ะอีก200น่ะเลยให้2200
อืมได้หาย200
เลข200มาแห้งกูงวดแต่สองตัวเด่นงวดนี่
อืม อืม
เด็ดงวดเด็ดในงวดนี่สองเด็ดแห้งที่สุด
ค่ะ
งวดนี่
คุณพ่อสิให้1200 เลข4 โตว
เลข 3ตัว เลข4ตัวสองเลข3ตัว เลข3ตัวนะ
อ๋อคุณพ่อสิให้120
เออ
กับ200แม่นบ่
เออเออ
อ๋อคุณพ่อสิให้120กับ200เนาะค่ะ
เออนี่ใคร
120นี่ก็ไปตัดเอาเนาะ 12 21 20 02เนาะ
ไปตัดเอา มีเท่านี้อะไรจ่ายเท่านี้งวดนี้พันหนึ่งรีบ
ค่ะ
มันยามมามันมานำอีกนะมันยาน้ำกลนมากินข้าวแล้วเห็นพอคน
อืม ค่ะ
มันยางไปเห็นมันมาน้ำกลน อีก 200มันล่ะ
อืม ค่ะ
ซ้ำมาย้ำว่าให้ซื้ออีก200ให้ซื้อเจ๊กันอีก200นะพูดได้200เด้อมันล่ะ
อืม
มันเลยว่า200ตัว
อืมค่ะ
งวดนี้มัก200ก็ว่าล่ะมักแห้ง
ค่ะก็ตัดเลนเอาเนาะคุณพ่อเนาะอย่าลืม00นำเนาะ
00ซื้อแล้ว
ค่ะ
ถึงหันแต่ว่า
ซื้อไว้แล้วแม่นบ่คุณพ่อ
นี่
อ๋อ อ่ะให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งหน่อยค่ะคุณพ่อเพิ่นซื้อไว้
520มี92 900
อืมคุณพ่อก็เลยซื้อตัวนี้ไว้ติดไว้เนาะ
ซื้อไว้ เพราะว่าเป็นอย่างเป็นเหล็กรางนะ
อืม
อย่างเป็นเหล็กรางเพราะว่ามันการพันละลาเนี่ยมันเป็นเหล็กรางนะ
ค่ะ อืมค่ะ
นี่เท่านี้แล้ว
อ่ะ เทื่อได้โชคใหญ่บ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
มาแน่แล้วออกเมื่อก็ได้ได้นี่
ค่ะ บ่แน่ค่ะอย่าเผลอเนาะค่ะพ่อเป็ดนี่อย่าเผลอค่ะถ้าเผลอนี่มาปั๊บเลยเสียดายขนาดค่ะ
เนี่ยเพอ แต่ว่า งวดหันมันบ่ออกเด้นี่เชื่อว่า
ค่ะ งวดวังหันคุณพ่อก็เน้น00นำเนาะ
เอามานี่มันจะมาออกไปจากเขาคือว่า
ก็บ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
มันคือมันจะออกแท้นะคือว่าออกแท้นะ
อืม ค่ะอ่ะ คุณพ่อให้แนวทางมาเนาะค่ะ3ตัว120แล้วก็200ตัดกับหมุนเอาในนี้เนาะค่ะ
200 เขาหมุนเอาตัวนี้ละ
ค่ะ
ว่าไปใช้เราเลขมานี่ว่าไปสูงไม่ต่ำๆนี่ละ
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันมีอะไรมีเท่านี้ละเขาให้มาอีซี่ให้สวยมาทุกคนงวดนี่
ค่ะ ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะคุณพ่อ
แต่ว่าคงสุดท้าย00ซื้อไว้โลด
ค่ะ
วันนี้เลขงวดนี้มันออกมันขั้นพร้อมนะ
ค่ะ
ต้องแท้นะเลขงวดนี้
อ่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
โชคดีทุกคนนะโชคมัน
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อเป็ดนี่ฝันได้2มื้อเพิ่นว่าฝันดีคักเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่พ่อเป็ดเพิ่นฝันว่าเพิ่นย่างเข้าไปในป่าเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสเพิ่นว่าป่านี่ฮกๆเพิ่นว่า ไปแล้วไปเห็นคนบักหลายเพิ่นว่า เขานั่งกินข้าวอยู่เพิ่นว่า เขาขางัวสู่กันกินเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ แล้วเขาก็เอิ้นพ่อเป็ดนี่เขาไปกินน้ำว่าซั่นมามาว่าซั่นขางัวสู่กินได้นี่มากินว่าซั่น งัวตัวนี้เอามานี่ 1,200เพิ่นว่าค่ะ เอามา1,200ได้นี่เพิ่นว่ามามามากินกินให้อิ่มเพิ่นว่าพ่อเป็ด ก็เข้าไปเนาะค่ะ เข้าไปแล้วก็ไปนั่งกินนำเขาเพิ่นว่าจนอิ่มเพิ่นว่า กินแซ่บกินนัวหลังจากกินแล้วบัดสิลุกเพิ่นว่า คนที่นั่งกินนำกันจักไปไสเบิดเพิ่นว่าหายไปเบิดทุกคนเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดก็เลยย่างอ้อมวนเนาะค่ะ ก็เลยสิหนีจากหันเพิ่นว่าบ่มีคนแล้ว แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งปรากฏขึ้นมาทางข้างเพิ่นเพิ่นว่าย่างนำก้นเพิ่นมา แล้วมาบอกว่าอีก200เด้อว่าซั่น อีก200อย่าลืมเด้ออีก200บอกเพิ่นแนวนี้เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อได้ให้แนวทางมากก็คือ120เนาะค่ะ เป็นราคา งัวเนาะค่ะ เป็นราคาที่เขาเอางัวมาเฮ็ดสู่กินเนาะค่ะ 1,200 แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นตัดมาให้ก็คือ3ตัว120เนาะค่ะ วงกลมให้เน้นเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะ ตัดออกมาเนาะค่ะ ตัดเลนออกมาจากเลข3ตัวก็คือ12แล้วก็20ก็อย่าลืมกลับเอาเด้อค่ะ แล้วก็อีกคุ้มหนึงเนาะค่ะ200เป็นเลขผีบอกคือกันเนาะค่ะ เพราะว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งย่างนำก้นเพิ่นแล้วก็บอกว่าอย่าลืมเด้อ200เพิ่นว่าค่ะ อีก200เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านนำเนาะค่ะ200ค่ะ ตัดเลน00เนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่1เมษายน 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมมักตัวใดชอบตัวใดจับตัวนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ตัดกับหมุนนำพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันทั้งเบิด2เทือค่ะ มีเทือแรกนำเนาะค่ะ เทือแรกนี่พ่อเป็ดเพิ่นฝัน เทื่อแรกเนาะค่ะพ่อเป็ดนี่ ในคลิปนี้เนาะค่ะ เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อเนาะค่ะในคลิปนี้คลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ แรกๆเลยนี่เพิ่นฝันว่า แรกๆเลยเนาะค่ะคุณพ่อนี่เพิ่นฝันว่า หมาน้อยอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นว่าแล่นออกหน้าเนาะค่ะแล่นไปนำทางเพิ่นว่าเฮียงกันลองซ่องไปเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกหมาน้อยว่าบ่ให้กินเล่นคนอื่นเนาะค่ะหมาน้อยนี่ก็แล่นเลี้ยงก้นกันไปสองโตเพิ่นว่าน้ำขอบทางเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยให้เป็น21เนาะค่ะวงกลมให้เน้นเป็นเลขล่างเพิ่นว่าค่ะ มาตรงกันกับคลิปโค้งสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นมาฝันย้ำอีกเนาะค่ะตัว21คลิปแรกกับโค้งสุดท้ายนี่มาฝันย้ำโค้งสุดท้ายว่า ผีฮ้องบอกเนาะค่ะผีฮ้องบอกว่า เห็ดงัวเห็ดเนื้องัวสู่กินนี่ 1,200เนาะค่ะ ถ้าตัดเลนกับ2112เข้ากับคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ คลิปแรกของเพิ่นเพิ่นให้มา21วงกลมให้เน้นลงเป็นเลขล่างเพิ่นว่า ฝันเห็นหมาน้อยสองโตเพิ่นตีให้เนาะค่ะ21แล้วก็มาฝันต่ออีกเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะกระโดดขี่ข้อขี่หลังเพิ่นเนาะค่ะ แล้วคุณพ่อนี่ก็เลยบ่ให้ขี่ว่าสั่นลงลงว่าสั่นสะบัดเด็กน้อยลงเนาะค่ะเด็กน้อยนี่ก็ลงมาเนาะค่ะลงมาแล้วก็มาย่างเฮี้ยงข้างพ่อเป็ดไปเลยเพิ่นว่าค่ะ ย่างคู่กันกับพ่อเป็ดไปเลยเนาะค่ะพ่อเป็ดก็เลยตีให้เป็น51เนาะค่ะ หาตีมาจากน้ำผู้ชายเพิ่นว่า1น้ำเด็กน้อยเนาะค่ะ แล้วก็อีกคุ้มหนึ่งก็คือ19เนาะค่ะ1นี่น้ำของเด็กน้อยเพิ่นว่าเก้าน้ำของผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะเพิ่นตีเลขให้สองขุมในฝันนี่เนาะค่ะ แล้วก็ฝันเห็นหมาน้อยนี่เพิ่นก็ตีให้21เนาะค่ะในคลิปแรกเนาะค่ะก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันที่สองเนาะค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เบิ่งนำเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแนวทางของคุณพ่อให้มาชัดเจนค่ะ ในงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ